สวัสดีครับ ผมบอยครับ ทีมงาน Ford บันปลายครับ ผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ วันนี้นะครับบอยก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ Navigator บนรถ Ford Everest นะครับ ในระบบ Sync สามใหม่นะครับผม ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ลูกค้ากดระบบนำทางนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ mark จุดนะครับ ว่าจุดจะบันทึกจุดเพิ่มครับ ลูกค้าก็กดค้างตรงหน้าจอนะครับ แล้วปล่อยนะครับ แล้วเลือกขีดสามขีดนะครับ กดบันทึกตำแหน่งนะครับ คราวนี้พอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีเครื่องหมายถูก ถูกต้องไหมฮะ เราต้องเปลี่ยนภาษาครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า คราวนี้เครื่องหมายถูกจะมา คราวนี้ลูกค้าก็กดถูกเพื่อบันทึกได้เลยนะครับ